มาม่าทั้งห้าคนพร้อมแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Sassy Lift ผมต้องขอเชิญมาม่าคนแรกมาม่ามิเน่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะที่ทำแซสซี่รู้สึกว่าตัวเองไม่กดดันเลยมันโอเคสำหรับเรา
มาม่ามิเน่มีเวลาทั้งหมดสองนาทีนะครับ จับเวลาครับ สวยนะ
ขออนุญาตบอกคุณผู้ชายสิ่งนี้นะคะ
รอบแรกอ่ะพอทำปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุนิดนึงคืองับปากไม่ตรงกับคำคำของเขาเลยต้องรีบ cancel ก่อนเลยเพราะเราจะไม่ไม่ฝืนไปเพราะไม่งั้นมันจะเสียเวลา
พยายามงับให้ตรงนะคะมีสตินะ
ขออนุญาตบอกคุณผู้ชายสิ่งนี้นะคะถ้าวันหนึ่งต้องเลือกระหว่างดิฉันกับคนใหม่ที่เข้ามาเลือกเขาไปเลยค่ะปล่อยฉันไปเถอะค่ะเพราะฉันสวยผู้ชายอยากได้อีกเยอะใช่
ถ้า TikTok เล่นต้อง over acting เล่นให้ใหญ่ไว้ก่อนขยับปากให้กว้างๆงับคำให้คมๆ
ขออนุญาตบอกคุณผู้ชายสิ่งนี้นะคะถ้า
ว่านะพอมีอ่ะได้ทำตั้งแต่ take สอง สาม สี่ขึ้นไปมันเริ่มคล่องเลยทำได้ไวมากขึ้นใส่ไม่ยั้งค่ะ
สมแล้วค่ะคุณแม่ของหนูที่เป็นนักแสดงเลิศ
ชอบตรงที่แบบเชอะมาข้างหน้ากล้องเนี่ยค่ะปากใหญ่ล้นกล้องดีนะคะแล้วก็คุมสติได้ดีมีพัฒนาการจากแรกๆดีงับปากตรงทั้งที่ตัวเองได้คลิปยาวและพูดค่อนข้างเร็วนะคะก็ถือว่าใช้ได้ดีค่ะ
มันจะมีช่วงที่รู้ก่อนนะคะ แต่ว่ามันก็มีคลิปที่ใช้ได้ แล้วมันเป็นจังหวะที่ตรงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล้วว่า เราเซนส์กับคลิปตัวเองขนาดไหน เนาะแต่ว่าแอคดีมีความคมชัดแล้วก็ชัดเจน
ต้องขอบคุณแซสซี่ในครั้งนี้นะคะที่ทำให้มิเนได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงซึ่งจริงๆดิฉันไม่ใช่สาวแพงดิฉันเป็นสาวตลกคนนึงค่ะ
ฉันกรีดก่อนที่จะเริ่มเพื่อเป็นการปรับ feel อารมณ์เจ้าของให้พร้อมเข้าสู่การสาม สอง หนึ่ง
นี่ถ้าชอบใครอ่ะ
มือนี้ตั้ง reference มาเลยนะคะว่าตอนแรกจะต้องเฮ็ดให้คนสั่ง ฉันสวยฉันรวย
ไม่เป็นห่วงเลยโซยูค่ะเธอทำได้อยู่แล้ว
มันโหลดค่ะ ที่มันโหลดค่ะ ตอนที่กำลังถ่ายคลิปอยู่สัญญาณเน็ตหายพอกำลังจะได้ feel กำลังจะได้ feel หยุดพัก พี่คะ ฉันไม่ได้เอาโชคมานำมือนี่ขัน Wi-Fi มัน ฮึม ฮึมได้ยังดอก
นี่ถ้าชอบใครอ่ะไม่กดหัวใจให้นะกดตังค์ให้เลย รวย มียี่สิบก่อน
มาม่าอายดีอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เป็นแม่ค้าไลฟ์แต่ว่าวันนี้เขาดูแบบเหมือน energy ไม่เยอะเหมือนปกติธรรมดามาม่าอายจะแบบมีความแบบ
พักไปเกือบสิบนาทีกลับมาใหม่มันก็ต้องมาเริ่มใหม่แล้วมันเหลือเวลาอีกแค่ หนึ่งนาทีซึ่ง ทำใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
มาม่าคนที่สามครับมาม่าญี่ปุ่น
เราลุ้นกับมาม่าญี่ปุ่นมากเพราะว่าเขาลนพอลนแล้วนางก็เป็นสเมิร์ฟไงนางก็จะ อย่างเงี้ย
ฮัลโหลค่ะ ไปแล้ว ฟังนะฉันไม่มีอะไรให้คุณยึดแล้วฉันเหลือแต่กับรอยยิ้ม คุณเอาไปไม่ได้ เข้าใจไหม
คุณขาเราจะยืนนิ่งๆเฉยๆไม่ได้ค่ะ TikTok มันต้องมีการเคลื่อนไหวการจะดึงหน้าเข้าจอเอาออกซึ่งสำคัญมาก
เออของเราอ่ะอาจจะบทบทพูดเยอะไม่ทัน จะบอกว่าแก่หรือเปล่านะ
เอ่อแพนว่าถ้าอยู่ใกล้กว่านี้เราอาจจะได้เห็น สีหน้าท่าทางลักษณะมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนการสื่อสารมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กับมือกับอะไรเงี้ยในบางอันมันอาจจะยังไม่ค่อยซิงก์กัน
มันมีการคิดฟุ้งเยอะไปหมดแล้วก็มีความไม่ชัดเจนแล้วไม่ได้เลือกทางสักทางหนึ่ง
การพูดอ่ะมันจะมีจังหวะของความเป็น personality ของแต่ละบุคคลที่เป็นเจ้าของเสียงเพราะฉะนั้นน่ะ เราไม่ได้เป็นเขาอ่ะการที่เราจะเป็นเขามันยากนะ
มาม่าเกียวครับ
ดิฉันลุ้นมากเลยค่ะคือยังไงเจ้ต้องได้ ไปไม่ได้แล้วนะคะห้อง Elimination เนี่ยพอแล้ว
หนู อยากจะกินยิงต้องมองโง่เพ่แถวนี้นะ
inner ตอนนั้นคือยังไงก็ไม่ไม่ใช่เกียวไม่ใช่เกียวคนนี้ไม่ใช่มาม่าเกียวคนนี้
อยากจะกินยิงต้องมองโง่เพ่แถวนี้นะ ของใครคะหนู ของฉันน่ะ
ก็เขินนะแต่ว่าก็ได้นี่หว่าเออมันสนุกดีว่ะเข้าท่าเข้าทางดีนะ
อยากจะกินยิงต้องมองโง่เพ่แถวนี้นะ
เสียงคลิปของคุณมาม่วงอ่ะส่งอารมณ์ให้ดีมากคือแบบจิกกัดอ่ะคือจะพูดเสียงอย่างเงี้ยแล้ววันหน้ามันก็ต้องมาอยู่แล้วแหละ
หมดเวลาครับ
มาม่าเกียวสมควรมายืนด้วยกันแล้วก็ไป episode หน้าด้วยกัน
เกียวหน้าแดงมากนางเขินตัวเอง
ได้ยินเสียงหัวเราะของทุกคนพอใจผลงานตัวเองมากที่มันน่าจะออกมาดีนะอะไรอย่างนี้
คนสุดท้ายครับมาม่าแจ๊สครับเชิญครับ
เป็นของน้องแจ๊สสุดเอาตรงๆก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบแจ๊สจะดีไซน์คลิปนั้นน่ะออกมาเป็นยังไง
Challenge เนี้ยเป็น challenge ที่ จะเรียกว่ายากที่สุดสำหรับเราเลยก็ว่าได้พอได้ยิน TikTok คือรู้เลยว่าตายแล้วนี่คืองานนี้พังแน่ๆ
หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะหนูไม่ไหวแล้วนะแม่อะไรเงี้ยน่ารักเรียกฉันมามานะเอาไหนลองเรียกจีแจ๊ดมามาอยู่เออ จะไม่ใช่ลูกแล้ว จะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแล้ว
คลิปของมาม่าแจ๊สยากนะ เพราะว่าการที่คุณจะต้องไป sync เป็นเด็กแล้วไม่ดูเป็นเด็กเปรตเนี่ย มันยาก
ดีนะทำออกมาได้น่ารักเลย เกินความคาดหมายเหมือนกัน
เออ มันก็เอาความ frustration เอาความแบบ ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยได้ออกมาเหมือนกันแล้วก็รู้สึกดี ก็เป็นการ release ที่ดีค่ะ
ผมรู้สึกว่าคุณมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะ
ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตเลยค่ะ
คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ดู bitchy ขึ้นมาหน่อย มันอาจจะแบบว่ามีแบบพลังนะ
สำหรับเรานะ เราค่อนข้างให้ความสำคัญกับกระบวนการการค้นหาการเตรียมตัวมากกว่าผลสำเร็จ เรารู้สึกว่ามาม่าแจ๊สไม่มีพลังชีวิตอะแล้วเราก็รู้สึกว่านี่คือการเตรียมตัวที่ควรจะเป็นจริงๆหรอสำหรับเซ็กซี่มาม่า
อันเนี้ยออมว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ ทุกคนมี pattern การเตรียมตัวที่ไม่เหมือนกัน ขอย้ำ
แต่ในในความเป็นจริงมันก็มีวิธีเตรียมตัวได้ได้หลายแบบไหมคะ คือจัสไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวเองเป็นคนที่ต่างมาก เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของจัสมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆ ถ้าตีความแบบแจ๊สถ้าอยากได้ความ real เป็นตัวเองแบบที่ไม่ตามใครจริงๆเนี่ย energy แจ๊สหาได้ยากมากค่ะ
คือคือจริงๆเข้าใจคำว่า introvert นะฮะ แต่อย่าลืมว่าตรงเนี้ยที่เรามานั่งดูเพื่อนหรือนั่งรอ เราปรากฏอยู่ต่อหน้าสาธารณชนอยู่อะคนดูทางบ้านกำลังยึดเราเป็นแบบอย่างน่ะ แล้วเราอยากให้คนอื่นเห็นเราเป็นแบบไหน
ถ้าคำว่า reality แล้วคำว่า real แล้วอ่ะมันคือความจริง ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวมาจะจริงตลอด
โอเค introvert เราไปใช้เวลาส่วนตัว อันนั้นเป็นเรื่องของ personal แต่อันเนี้ยเรากำลังเป็นตัวแทนผู้หญิงทั้งประเทศ และตอนนี้เรากำลังปรากฏตัวอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่บนนี้ แต่มันคือตลอดทั้งรายการเลยค่ะมาม่าแจ๊ส
เตรียมใจมาตั้งแต่วันแรกแล้วว่า energy นี้อาจจะไม่เหมาะกับการอยู่ใน reality
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณ expert สุดพิเศษของเราครับ คุณคาน่าวอริเออร์ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับครับ
เรามาตรงเนี้ยเพราะว่าเราเห็นว่ามันน่าจะถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงหาสิ่งใหม่ๆที่ ตามกระแสนิยมทั่วไปไม่มี